เจ้าราเชนเฝ้าคิด นึกถึงชีวิต ของตน มันสุดแสน
เล่นไวทองหยอดครับ
สับสน หัวใจ กังวล ว้าวุ่น
เล่นมอนิเตอร์นิดครับ
พ่อเขามาหาย ไม่เห็นหน้า มาทิ้งตัวข้า ราเชน เพราะมีแต่แม่ ที่แลเห็น อยู่กับราเชน คุณความรักของแท้ แม่รำชีเป็นผู้ที่มี พระคุณ
แม่ ลำชี เข้ามาใกล้ๆ
แม่จ๋า
นั่งบนอะไร หรือลูก
แม่ขึ้นดีๆแม่
แม่นี้ก็หวัง ฝันบอกจะเลี้ยงให้ลูก อบอุ่น
พร้อมเลยคุณพลับพานะครับ
แม่ คิดว่าแม่
และก็น้องต้นน้องบาส
ลำชี นั่นก็ทำดี สมดุล
ทองหยอดรางวัลด้านโน้นซ้ายมือด้วยบ้าง
ไม่แปลกใจเลยที่ทองหยอดอ้วน ไม่ใช่ครับ
รับรางวัลก่อน แม่จ๋า
ราเชน
แม่ออกไปทำไมนะจ๊ะ แม่ไม่ค่อยสบายอยู่
ผมนะครับผม
และที่สำคัญ ตอนนี้อากาศมันหนาวอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
หยอดรับรางวัลนู่นนะครับนู่นนะ หัวหลังนิดนึงครับกลับขอบคุณครับ สำหรับรางวัลน้ำใจครับที่ มอบให้กับทองหยอดนะครับ กราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
แม่ และญาติแกไม่มีมาแล้วไงวันนี้
สงสัยรถจะเสียอยู่ทางด่วนนะลูก
เหรอ
ชมการแสดงกันต่อเลยครับ
ขอเวลาให้พระเอกทองหยอดหน่อยนะครับผม อย่างว่าเนอะคนแก่ชอบบริโภคของหวานถึงได้เป็นเบาหวานกันเยอะเพราะอย่างนี้ไง
ระวังเบาหวานจะขึ้นนะ
ใช่ โจ๊กกลืนง่ายๆไม่กินกัน
โจ๊กมันไม่ได้เคี้ยว
เอาชอบต้องเคี้ยวเหรอ
ต้องเคี้ยวสักนิดหน่อยบริหารกาม
แม่จ๋า
ชมการแสดงกันต่อเลยครับ
แม่ออก
ราเชน
เชียร์
อ้าวมาพอดีนะได้ยินเสียงโอ๊ตโอ๊ต
แม่